เดียวเหมือนเลือดเหมือนเลือดตัวเอง
จะเก่งกี่โมงอีแก๊กเนี่ย มันดูดได้กี่โมงนะพี่ตั้งแต่เล่นมายังไม่เห็นมันดูดเลย
ไม่เป็นไรครับ
เวลหกแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับการเล่นเกมเราก็ต้องมีแพ้มีชนะใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ามันจะดูดได้กี่โมงอ่ะพี่ตั้งแต่เล่นมาไม่เห็นมันดูดได้สักตัวก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ
ป้อมเลนมังกร
จังหวะนี้แก๊กดูนะครับผมจังหวะนี้อิลูเมียสะบัดหนึ่งทีโอ้โหเป็นไง combo ที่สุดยอดมากฮะต่อให้เขาจะไม่ถูกกันเท่าไหร่แต่การเล่นเขาถูกกันมากเลยนะฮะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ก็มันทีมเดียวกันไหมล่ะ
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง RJP และนี่ก็คือคลิปแรกของผมครับและผมก็ขอเปิดตัวคลิปแรกอย่างเป็นทางการ และนี่ก็คือการเปิดตัวของช่องผมอย่างเป็นทางการครับ และเราจะเปิดตัวคลิปแรกด้วยเกม RoV นะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่า เกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากผมเล่นมาตั้งแต่สมัย ที่มันเปิดตัวแรกๆนะสมัยประมาณช่วงที่เฟนิกซ์เข้าประมาณนั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิด เป็นสมัยแรกๆเลยครับตอนนั้นที่ผมเข้าเกมมานะผมเห็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยก็คือเฟนิกซ์ครับและอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่านี่คือคลิปแรกของผมนะครับ ประสบการณ์ของผมก็อาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่เยอะขนาดนั้นไม่เยอะเลยดีกว่าก็ว่าได้นะครับแต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะมาพร้อมกับความเรียวไงครับ ความเรียวเปิดตัวคลิปแรกเปิดประสบการณ์ครั้งแรกก็ต้องมาพร้อมกับความเรียวๆครับ เอออันนี้ก็คือชื่อในเกมของผมนะครับทุกคนสามารถไปแอดมาและดักตีผมได้นะครับ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มห้องแล้วก็เล่นตามชะตาตัวเองไปเลยครับ เพราะว่านี่มันคือคลิปเรียวๆใช่ไหมครับเราก็ต้องทำอะไรให้มันแบบว่า ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนและต้องทำแบบสดๆไปเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ อันนี้เปิดไมค์ได้ไหมเอ่ย ตอนนี้ก็ดูเหมือนกับว่า คนในห้องจะเปิดไมค์ไม่ได้นะครับ เอออันนี้แรงค์ผมน้อยอะครับ ผมก็ ไม่รู้จะแบกได้หรือเปล่าอะครับ ผมก็เป็นแค่ Commander สองอ่อนๆ
ของคุณเป็นฝ่ายแบก
และตำแหน่งที่เราได้ก็จะเป็นตำแหน่ง carry นะครับโอ้โห บอกเลยว่าผมนี่ห่างหายกับ carry ไปนานมากๆเลยนะครับ จะไหวไหมก็ไม่รู้แต่ไม่เป็นไรครับเพราะคลิปนี้ต้องการความเรียวผมก็จะจัดไปเลยครับ จัดไปแบบเรียวๆแต่ ปัญหาคือมันไม่มีคนคุยด้วยอะสิครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อะไรอะ แกเม็ดเขียวนี้ขอสมศักดิ์ศรี
ทีมตรงข้าม
และตัวที่ผมเลือกมาก็จะเป็นในส่วนของเฟนิกซ์นะครับผม ต้องบอกเลยว่าแต่ก่อนเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เฟนิกซ์เป็นตัวที่ผมชอบมากก็คือมาปุ๊บผมซื้อเลย และผมก็ชอบในความน่ารักของมันตอนนั้นนะครับ ผมเล่นตอนนั้นมันเยอะมากเดี๋ยวผมกดอัตราชนะให้ดูเลยโอ้โหสี่เกมไม่ใช่สิ นี่นะครับตอนนั้นผมโคตรกากผมเล่นโคตรกากเลยผมชอบเล่นมากผมเล่นจนแบบก็คือเล่นโง่จนโง่ตันนะครับเฮ้ยทุยเล่นโง่จนโล่ตันครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
และวันนี้ผมก็ได้มาจับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือร่วงนะฮะ พอมันจะเรียวมันก็เรียวเกิน เรียวจนแบบว่าไม่รู้ว่ายังน่าดูอยู่หรือเปล่า
ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาครับสู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รอดูอยู่
อุ๊ยอันนี้เสียงใครอะครับ
เสียงเราเองแหละ
โอ้โหนึกว่าจะเปิดไมค์ไม่ได้นะครับเนี่ย
พิมพ์ไม่ทันอ่ะหงุดหงิด
อ๋อมันก็คือข้อเสียใช่ไหมครับของการเล่น
การอะไร
อ่ะการเล่นนะครับเวลาเราเล่นใช่ไหมครับเราก็ต้องแบบว่าใช้เสียงพูดแทนใช่ไหมครับถ้าสมมุติเราเล่นไปเนี่ยแล้วเราแบบฉุดขึ้นมาพิมพ์สักแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยเออเราอาจจะโดนแบบศัตรูบุกถล่มเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่า จินตนาการเลิศนะเราอ่ะ
จินตนาการเลิศเลยเหรอ
อืม
ผมสี่ครับผมสี่โอ้โหจังหวะนี้เปิดอันติไปอย่างสวยเลยฮะฟาร์มผมก็บุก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 ทะลวงผมกด flicker
ว้ายไอ้เหี้ย
ตะกี้นี้เราก็ได้ยินคำอุทานสุดซึ้งนะฮะ
อัน ติเรายังไม่มา
สวย
วายไอเตี้ย
นั่นแหละเล่นเกมมันก็อย่างนั้นแหละเดี๋ยวแกไม่เคยพูด
อ๋อพูดได้ครับพูดได้
เออนั่นแหละ
จวนนี้อิลูเมียก็สะบัดไปหนึ่งทีครับโอ้โหโดนไฮยาโตะไปครึ่งหลอด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตรงนี้อิลูเมียก็ไม่มีท่าทีกลัวนะครับต่อให้ครึ่งหลอดเราก็ใส่สุดจริงๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหการดึงของแกครั้งนี้ทำให้เราได้เล่นง่ายขึ้นมากเลยครับได้นะครับผมมีอันติผมมีอันติ
ไม่มีอันตินะ อะไรอ่ะ อ่ะอันติจะมาละแต่ว่าต้องรออีนั่นดึงก่อนอีนั่นไม่ดึงจะอันติไม่ได้
อีกนัดหนึ่งแล้วครับอีกนัดหนึ่งแล้วของอันติแล้วของอันติแล้ว
โอ้ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห อันติทีเดียวเหมือนเลือดเหมือนเลือดตัวเอง
จะเก่งกี่โมงอีแก๊กเนี่ย
ศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันดูดได้กี่โมงนะคะนี่ตั้งแต่เล่นมายังไม่เห็นมันดูดได้เลยเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
เวลหกแล้วนะ
ไม่เป็นไรครับการเล่นเกมเราก็ต้องมีแพ้มีชนะใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่ามันจะดูดได้กี่โมงอ่ะพี่ตั้งแต่เล่นมาไม่เห็นมันดูดได้สักตัวสักตัวเลยเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
การที่เราเลือกตัวมาลงแรงแปลว่าเราก็ต้องเล่นเป็นเป็นประมาณหนึ่งถูกไหม
ครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรครับแก๊กต่อให้คุณจะตีธรรมดาอย่างนี้ผมก็จะไม่ว่าคุณหรอกครับ
ในใจอะว่าอยู่แล้วแหละทำเป็นอย่ามา
ผมหวังในตัวคุณอยู่ครับแก๊ก คุณน่ะฝีมือเก่งอยู่แล้วขนาดผมยังโง่โดนแค่ได้เลย
อ่ะ อืม
ทำไมถึงคุณจะดึงพลาดไม่ได้
ไปไม่ได้เลยเนี่ย
แน่เตะแรงเกิน
อ่ะแกดูดิยืนเฉยๆอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
เกมนี้ความกดดันก็อาจจะตกไปอยู่ที่โรมนะฮะ
มันออกอะไรอ่ะไม่มีล้างสักอันเลยเหรอ
มีครับมีครับแก๊กออกล้างครับแก๊กออกล้าง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ต้องห่วงครับเกมนำอยู่เกมนำอยู่
หมายถึงเขา
ใช่ครับ เกมเขานำอยู่
เขานำอ่ะ
ผมมาแล้วเพื่อน
คือแพ้ไม่ติดนะถ้าทุกคนเล่นเต็มที่อ่ะ
ผมอันติครับผมอันติ โอ้โหโดนแช่เต็มเต็ม
อ่ะอันตีให้แล้ว
ขอบคุณมากฮะ โอ้ผมทำได้แค่นี้จริงๆเพื่อนผมทำได้แค่นี้จริงๆ เอานี่ไปกิน
ไข้ป่านะ
แครี่ไงครับ
โอ้ย
นี่แหละทีมที่เราคู่ควร ขอบคุณมากครับแก๊กเมื่อกี้นี้การตายของคุณไม่ทำให้ผมเสียประโยชน์เลยคุณทำได้ดีมากครับ
เข้าไหมเอานะ พร้อมยัง
โอ้โหจังหวะนี้อิลูเมียโดนไอแวนยิงครับผม
อุ้ยอีเหี้ยนี่
จังหวะนี้ไอแวนกระโดดยิงแก๊กมาบังให้ครับ แก๊กดึงไปหนึ่งทีโอ้โหการดึงครั้งนี้เป็นการช่วยขู่ทำให้มันศัตรูมันหนีกลับบ้านไปนะฮะ
ถอยก่อน
เป็นการดึงที่ดีมากเลยอย่างนี้ผมชอบ โอ้ ผมโดนหนักมากฮะผมโดนหนักมาก ไอแว่นไอแว่นไอแว่นจะตายนะไอแว่นจะตายแล้วไม่เป็นไรผมตายแทน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ่าช่วยอะไรไม่ได้นะ
จังหวะนี้แก๊กดูนะครับผมจังหวะนี้อิลูเมียสะบัดหนึ่งทีโอ้โหเป็นการ combo ที่สุดยอดมากฮะต่อให้เขาจะไม่ถูกกันเท่าไหร่แต่การเล่นเขาถูกกันมากเลยนะฮะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ก็มันทีมเดียวกันไหมล่ะ <laughs> เอาไปช่วยทีมเดียวกันแกจะช่วยทีมนั้นเหรอ
เรียบร้อยเป็นการดึงขู่อีกแล้วนะครับผมจังหวะนี้ เป็นการทำให้อิลูเมียเล่นง่ายขึ้น
อยา
ผมมาแล้วครับผมมาแล้วครับ ผมจัดการเองผมจัดการเองผมฟิกตามผมฟิกตาม เรียบร้อย มาสี่มาท่ออะไรน้ำมัน มาท่ออะไรน้ำมัน
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
ใช่ครับสายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่งตอนนี้มันน่าจะปัดเป่าเราแทนแล้วล่ะ
สายฟ้า
ผมผมซอยอยู่ครับผมซอยอยู่ครับ ผมได้อยู่อุ้ยทีเดียวเองอะ ทันไหมเนี่ย อือหือไม่ทัน มาครับผมเชื่อมังกรนะ
อืมเดี๋ยวไปนะ
สวยมากครับเซริเก
Your team has destroyed a tower.
หืมปลาตายครับปลาตายโอ้โหไอ้แว่นแรงมากเลยจังหวะนี้
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
ได้เวลาเก็บข้อมูล เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปิดมอทอสเลยเหรอฮะ ได้เลยฮะ ผมซอยอยู่ห่างๆฮะผมซอยยังห่างซอยอยู่ห่างๆโหขอบคุณแก๊กมากครับ โหถ้าไม่มีคุณนี่ทีมเราเล่นยากขึ้นมากเลยนะฮะ
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
หมายถึงอะไรอ่ะหมายถึงแก๊ก
ใช่ โอ้โห ผมซอยแว่นอยู่ครับผมซอยไอแว่นอยู่ไอแว่นไอแว่น ผมซอยปลาต่อครับผมซอยปลาต่อ ผมซอยปลาฮะ
ถอยก่อน
Your team has destroyed a tower.
อืม
ผมเปิดอันตีขู่แล้วฮะ โอ้โห ไม่เป็นไรแก๊กหนีเลยผมปกป้องเองต่อให้เลือดผมแค่นี้ผมก็จะปกป้องคุณ ขอบคุณมากเป็นการดึงศพที่กระชากวิญญาณนะฮะ
สวย
เดี๋ยวผมจะวาง ulti ขู่บนนะฮะ เป็นจังหวะให้เราเอาป้อม
Your team has destroyed a tower.
ผมซอยปลาครับผมซอยปลาโอ้โหจังหวะนี้เฟนิกซ์เดินนำหน้าแทงไปแล้ว มีอะไรไม่มีอะไรหยุดเขาอยู่จริงๆโอ้โห ยันป้อมเลยฮะ
Defeated.
ไม่มีอะไรหยุดอยู่จริงๆเฟนิกซ์ยันบ่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มีอะไรหยุดอยู่จริงๆ โอ้โหแต่หม้อทอดหยุดอยู่นะฮะ หม้อทอดกระโดดทีเดียวหยุดอยู่เลย
An enemy has been defeated. Double kill.
เอา
An enemy has been defeated.
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
Your
มาแล้วครับแกผมมาช่วยแล้วผมรู้แน่ว่าถ้าคุณบวกกันต่อไปอย่างนี้น่าจะเดือนหนึ่ง ผมมาตัดสินให้คุณเอง
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
สวยแก๊ก ผมหนีก่อนผมหนีก่อน โอ้โหจังหวะนี้เหมือนจะโดนพลิกหรือเปล่าฮะ
Enemy triple kill. Shut down.
โอ้ชัดดาว
Aced.
ทีมมันก็ยังเหลือไอแว่นตัวหนึ่งไง
นั่นสินะ จะโดนพลิกหรือเปล่านะมีโอกาสนะเนี่ย
แว่นโผล่ฮะแว่นโผล่ อุ้ยเหมือนแว่นจะแหลมคนเดียวเลยอะเพื่อนอยู่นู่นกันหมดเลย ผมซอยแว่นฮะผมซอยแว่นผมฟิกตามผมฟิกตามโอ้โหแว่นแตกครับแว่นแตก
Have defeated an enemy.
โอ้โหซีก้าตายครับผม
Defeated.
จังหวะนี้โอ้โหแก๊งดูดแก๊งดูดแล้วผมโดนแช่ผมโดนแช่ขอบคุณนะครับสำหรับการล้าง ล้างตอนไหนก็ไม่รู้ จังหวะนี้ผมฟรีอยู่ฮะผมฟรีอยู่โอ้โหจังหวะนี้แก๊งได้โชว์แล้วฮะดึงโดนดึงปลาโดนดึงปลาโดนผมก็ซอยผมก็ซอย
Double kill.
สุดยอด
โอ้โหขอบคุณสำหรับ assist สอง assist นะครับผม
ระวังถอยก่อนเยอะให้ที
ยากมากแต่แกก็ได้นี่
โอ้โหสวยมากครับแก๊งโอ้โหนี่คือช็อตโชว์ของคุณนี่คือช็อตโชว์ของคุณทุกอย่างเป็นประวัติศาสตร์ผมปา ulti ไปแล้ว
You have defeated an enemy.
ขอบคุณมากนี่คือการดึงกระชากวิญญาณครั้งที่สองของแก๊งนะครับ
Defeated.
โอ้โหถ้าไม่มีการดึงนี้นี่ทีมเราน่าจะเสียเปรียบเยอะอยู่เลยนะฮะ โห เหมือนเกมนี้จะไปได้สวย
Ultimate.
แม่นึกว่าจะยากกว่านี้นะเนี่ย
หมายถึงทีมเขาอะเหรอ
ครับ เอออันนี้พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
ไม่ต้องรู้หรอก
อ้าว
เล่นต่อไปเนี่ย
เรื่องนี้ผมจะเรียกได้ไหมเนี่ย เล่นต่อครับ
เอ๊ะ
Baby Monster
ทำไม ไอชื่อเชย
โอเคครับก็ถ้าคลิปนี้ออกไปก็ขออนุญาตบุกทุกคนที่อยู่ในคลิปด้วยนะฮะ ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าเส้นทางของผมคือการเป็นยูทูบเบอร์ครับ และยูทูบเบอร์คือความฝันของผมครับ สวัสดีครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกครับ ตอนนี้ก็เริ่มปีใหม่แล้วครับ ขอให้ทุกคนพบแต่สิ่งดีๆ ทิ้งเรื่องไม่ดีไว้ในปีเก่า แล้วก็ไปพบสิ่งดีๆกับปีใหม่ด้วยนะครับ